อันนี้นะคะคือหน้าตาของลาบเป็ดที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้แม่จัดจาน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เอ่อ New Theatre Oxford นะคะตอนนี้
Hundred sixty.
สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะเลก็อยู่ที่โกรฟนะคะ ก็คือมาค้างบ้านแม่แหละตั้งแต่เมื่อคืน คือโกรฟเนี่ยจะอยู่ไม่ไกลจากออกฟอร์ดประมาณขับรถประมาณ ยี่สิบห้า นาทีก็ถึงแล้วเนาะ ก็เหตุผลที่มานอนค้างที่บ้านแม่วันนี้เนี่ย เนื่องจากวันนี้นะคะ เรากำลังจะไปดูน้องเต้นที่ theatre ที่ออกฟอร์ดกัน คืออันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่นางจะเต้นที่ theatre เลย คือปกติแล้วเนี่ยทางโรงเรียนอ่ะก็จะมีการแสดงของเด็กทุกระดับชั้นก่อนคริสต์มาสอยู่แล้วเนาะ นางก็จะเต้นร่วมกิจกรรมทุกปี แต่ปีนี้พิเศษคือว่านางอ่ะได้เข้าชมรม dance club ก็เลยได้มีโอกาสเนี่ยไปเต้นที่ theatre ที่ออกฟอร์ดเลย คือแบบตื่นเช้ามาคือนางตื่นเต้นมาก ก็เลยเดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปดูความตื่นเต้นของนางกันว่านางจะรอดไหมสำหรับการเต้นในครั้งแรกที่ theatre เลย ก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ตอนนี้ขอไปทานข้าวก่อน อันนี้นะคะคือหน้าตาของลาบเป็ดที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้แม่จัดจานได้สวยงามมาก แล้วก็อันนี้เป็นซุปกระดูกนะคะที่ เราลอกหนังลอกเนื้อออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมากินเพื่อให้แบบเป็นซุปร้อนๆ อันนี้นะดูแม่จัดโต๊ะอาหาร คริสต์มาสมาก โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทานข้าวกันแล้วก็จะรีบออกไปออกฟอร์ดนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ออกฟอร์ดค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถบัสกันแล้ว คือพอดีเอารถมาจอดที่ Park and Ride เนาะ ก็คือคนที่เนี่ยเขาจะนิยมที่ว่าเอ่อเอารถมาจอดที่ car park ที่เป็น Park and Ride เนาะ แล้วก็รถนั่งรถบัสเนี่ยเข้าไปในเมือง ซึ่งส่วนที่เป็น car park เนี่ยจะไม่ไกลจากเมือง คือใช้รถบัสเนี่ยเดินทางเวลาประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีประมาณนี้ไม่เกิน ซึ่งมันช่วยทำให้รถติดในเมืองน้อยลง แทนที่เราเนี่ยจะเข้าเอารถไปจอดในเมืองเนี่ยเราก็จอดนอกเมืองแล้วนั่งบัสเข้าไป ซึ่งมันก็ทุ่นเวลาเราได้น้อยกว่า เพราะว่าคือที่จริงอ่ะมันก็มีที่จอดรถในเมืองแหละแบบตามห้างอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนมากอะเต็มเร็วมาก แล้วคือแบบรถติดมาก ก็เลยว่าเออมาจอดตรงเนี้ยสะดวกกว่า ถึงเรานั่งรถไปก็แป๊บเดียวเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปกัน แล้วเดี๋ยวพอถึงออกฟอร์ดเนี่ยเราจะถ่ายให้ดูอีกทีว่าตอนนี้ที่ออกฟอร์ดมีบรรยากาศยังไงบ้าง แต่ว่าเราจะไปเดินในห้างที่ชื่อเวสเกตก่อนเนาะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูบรรยากาศกันว่าในห้างเวสเกตเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่เวสเกตกันแล้วนะคะเวสเกตเนี่ยก็คือจะอยู่ในตัวเมืองของออกฟอร์ดเลย เมื่อกี้ที่เรานั่งบัสมาเนาะ เร็วมากเพราะว่ามาทางนี้รถไม่ติด <laughs> ดีมากเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในเวสเกตกัน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนอกของเวสเกตเนาะ เดี๋ยวถ้าฝนซาเนี่ยจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในออกฟอร์ดรอบๆ ดู นี่นะคะ เขาก็จะมีไฟ เอ้ย น่ารัก ร้านเหมือนแบบ เป็นรถบัสเลยอะ ขนมหวาน บรรยากาศเป็นเหมือนแบบ เป็นบรรยากาศอังกฤษจริงๆที่ฝนตกตลอดเวลา โอเคนะคะ เนี่ยค่ะ รถบัสบังแป๊บหนึ่งโอเค เดินเข้าไปในเวสเกตกัน คนแอบเยอะเนาะขนาดไม่ใช่วันหยุดนะเนี่ย อุ้ยดูไฟ เขาก็จะตกแต่ง ไฟตกแต่งไฟกันทุกที่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ New Theatre Oxford กันแล้วนะคะ ตอนนี้คนกำลังเริ่มเข้ามาแล้วคนเยอะส่วนการแสดงในวันนี้นะคะ ก็คือเอ่อที่คนเยอะเนี่ยเข้าใจแล้วว่าทำไม คือการแสดงเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนทั้งหมด สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เอ่อ New Theatre Oxford แล้วนะคะ ตอนนี้อยู่กับคุณแม่ค่ะ มาดูน้องกันสองคนเนาะ ก็ตอนนี้นะคะเรากำลังรอการแสดงเริ่มอยู่ ไม่แน่ใจว่าการแสดงทั้งหมดนั้นประมาณเกือบชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงกว่าๆได้เพราะว่ามันมีหลายโรงเรียนมากๆเลยในการแสดงนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดอดูกันว่าในการแสดงเนี้ยจะมีการแสดงอะไรบ้างอาจจะมีเต้นเล่นละครอะไรสักอย่างอุ๊ยการแสดงกำลังจะเริ่มแล้วค่ะโอเคนะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ
เก่งจังอ่ะ เออเก่งเก่ง
A few moments later.
Taking a look the light, and I'm gonna introduce to you to a new shop,
Okay.
Lush. If you haven't seen it, come with us and see what it, what it, what
Well done.
the Lush shop is.
Yeah, and handmade, what we done to do?
We're gonna have a look at the shop and what it's all about.
ยังทานข้าวเสร็จนะคะ
Oh, this is
บ่นว่าเหนื่อยค่ะ แต่ว่าพอได้เล่นเกมก็คือหายเหนื่อยไปเลย
Come on,
เหมือนมีแรงขึ้นมา
horsepower. One,
ทันทีทันใดเลย
I'm gonna go horsepower is six hundred. six hundred sixty-two. Ah. This is like really bad.
I think I think it was a, it was a good, the, all the schools, I think they did good, even the younger ones in the schools.
Uh-huh.
How do you think, Mark?
Oh, I, I think it was really good, and my friend Hamish think it was really good, and I thought it was really good, and the really young ones, they were only in year two, and they did, they did some, they did really, really good dancing.
And you too, very good too. Year two is Mark. Or another year two as well.
Yeah. It was another year two. All one of all the dance club was year two.
Really? Did you know another fan make another fan in there?
Mm, not sure, but there was there was something.
And this is
There was um a, a um a dance club where all girls were there, and, and they did extraordinary things.
Yeah.
Mm-hmm. Most most is girl, but they have some boy, but they're very good.
Yeah.
and thanks to our thanks to thanks to our dance te- teacher,
Yeah.
Missus Missus Blake. I think she helped us really hard to do that performance and and find a spot in, in the performance to let us perform our perform perform our dance in in front of everybody who was there.
Yeah.
And that's over two thousand eight hundred and thirty people.
Yeah.
Two
That's
Mm-hmm.
thousand. Wow.
it's over a lot. I think it's a lot.
Mm-hmm.
Just about that, I think.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So that means Yeah, everyone, every, every single one of them did good. Yeah, and I think everybody enjoyed it.
Including you and mom as well.
Yeah.
Yeah.
Yeah, we enjoyed it.
Yeah, well done you too.
I was when we were still on the
On the stage.
no on the upper bit. It was really, really uh, unsafe on there 'cause there was narrow paths and it was busy and they didn't have much railing so you can fall. And there's a railing behind the and dropping down. The upstairs.